รู้งี้กับบัง EP ที่ 6 ตอน อยากได้อะไรต้องมีแผน ในหนังสือ มันนี่101เขายกตัวอย่างเรื่องการซื้อรถ ซึ่งมันเข้ากับตัวบังมาก ในหนังสือจะบอกว่ามันมีความจำเป็น ที่จะต้องซื้อและเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่ ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะรถอย่างเดียว หมายถึงสิ่งที่อยากได้ทั้งหมดเราต้องมีการวางแผน ยิ่งรถเนี่ยผ่อนมาก็ประมาณ 5-7 ปี และต้องทำใจไว้เลย ช่วงระยะการผ่อนเนี่ยจะเจอค่าน้ำมัน ค่างวด ค่าประกัน ภาษี แล้วถ้าช่วงระยะระหว่างการผ่อน เกิดรถเสียจะมีค่าซ่อมอีกนะ และทั้งหมดที่บังกล่าวนี่คือรายจ่าย คงที่ตลอด 5 ปีเต็ม หรือบางคนก็มากกว่านั้น และนี่คือรถของบัง บังจะเล่าให้ฟัง บังไม่เคยคิดเรื่องถึงความเหมาะสม ถึงสภาพคล่องเลย แรกๆก็ผ่อนได้ดีอยู่ พอผ่านไปแค่ 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือนเท่านั้นแหละ เริ่มมองหาหนี้นอกระบบทันที เริ่มจะส่งไม่ไหวแล้ว ช่วงเวลานั้นโคตรสุดๆไปเลย รถก็ขายไม่ได้ ต้องส่งต่อให้หมด จะปล่อยยึดก็ไม่ได้ อายเขา เข้าใจอารมณ์ของคนหมุนเงินเป็นยังไงเลย แต่บังก็ผ่านจุดนั้นมาได้อย่างทุลักทุเลสะบักสะบอมเลยทีเดียว พอได้มาอ่านหนังสือมันนี่101เข้ากันเป๊ะ 1 ความเหมาะสมกับความจำเป็น ซึ่งบังไม่มีความจำเป็นที่ต้องออกรถคันนี้เลย เพราะบังมีมอเตอร์ไซค์ขับอยู่แล้ว ค่าใช้จ่ายก็แบบเบามาก 2 สภาพคล่อง หลังจากการซื้อเป็นยังไง ซึ่งบังไม่เคยรู้มาก่อนเลย รู้งี้ถ้าบังเจอหนังสือเล่มนี้ก่อนที่บังจะออกรถนะ คงดีไม่น้อย เพราะเงินที่ไปออกรถ แล้วก็ผ่อนส่งเขาทุกเดือนทุกเดือนตลอด 5 ปีที่บังต้องส่ง บังสามารถเอาเงินตรงนั้นน่ะมาลงทุนทำธุรกิจ แล้วเก็บสะสมพอพร้อม โดยการตรวจเช็คสภาพคล่องของบังแล้วว่าพอส่งคันนี้ได้แน่นอนนะ บังคงไม่ต้องมานั่งเสียดายโอกาส แล้วก็เวลาที่ผ่านมาช่วงระยะเวลาที่บังผ่อนรถ แล้วมันมีโอกาสดีๆเข้ามาหาบังหลายรอบมาก แต่บังก็คว้าไม่ได้ เพราะไม่มีความพร้อมเรื่องเงินทุน บังอยากใช้เหตุการณ์นี้บอกเพื่อนๆว่า ฝันอยากได้อะไร ต้องมีแผน สำหรับวันนี้ ฝากติดตามช่องของบังด้วยนะครับ แล้วบังจะมาเล่าเรื่องต่างๆที่บังประสบพบเจอ วันนี้ สวัสดีครับ